จากที่บอกเมื่อคืนนะครับที่ว่า ขัดอะไรนะปรับผิวแลกเกอร์รอบหนึ่งแล้วก็มาลงซ้ำ แลกเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผิวไม่ drop นะครับตอนนี้บอกเลยว่าผิวไม่ drop ครับดูที่มันสะท้อนจากแสงอาทิตย์นะ ดูสะท้อนชิ้นงานก็ได้ คือมันเนียนมากนะครับท่านผู้ชม ผิวไม่ drop เลยนะครับ มองเห็นตัวผมเลย อันนี้เป็น พลาสติกผิวที่ว่าผิวมันไม่เรียบนะครับผิวขรุขระ ดูจากในคลิปมันอาจจะเป็นแบบเฮ้ยมันไม่เรียบมันอะไร แต่อยากให้ดูตัวจริงนะครับ ดูดิจะไม่โฟกัสเลย <laughs> สวยมากนะครับ เงาแบบเห็นหน้าเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม